เข้าครัวก็เบ่งกล้ามซะหน่อยเช็คหุ่น <laughs> โอ้โห ร้อนมากนะครับ วันนี้ว่าจะถ่ายให้ดูทำเมนูอาหารที่กินช่วงเนี้ยที่ผมบอกกินพวกแบบเนื้อติดมันเป็นสาย high fat นะครับ ผมกินตัวแป้งตัวคาร์โบไฮเดรตเนี่ยน้อยลง แต่ว่าช่วงนี้มากินเป็นแบบ fat แล้วก็เนื้อแดงเนื้อติดมันโหร้อนจริงๆ อากาศตอนนี้นะครับ <laughs> เดือนเมษากรุงเทพก็ไปแบบ40 41 องศาแล้วอะ นี่นะครับ มื้อแรกที่ผมกินวันนี้ก็เนื้อ สเต็กนะครับพิคันย่าเนี่ย3 ขีด ก็มื้อนึงเนี่ยผมกินอยู่ประมาณนี้นะ 3-4 ขีด วันไหนหิวก็ 5 ขีด แต่วันนี้ 3 ขีดนะครับ แล้วก็จะทำไข่ดาว 3 ฟอง แล้วก็อันนี้ไม่ใช่แตงกวานะครับ อันนี้มันเป็นอะโวคาโดอะโวคาโดแบบลูกแบบยาว กินอะโวคาโดลูกนึง แล้วก็เนื้อ 3 ขีด ไข่ 3 ฟองนะครับ อันนี้ก็กะจะใส่เป็นซอสจิ้มนิดหน่อย แล้วก็มื้อเย็นวันนี้นะครับ ซื้อชุดผักสุกี้มาจากโลตัส แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อแท้นะครับเนื้อแท้ของบางโตนะ เป็นเนื้อน่อง เนื้อน่องก็จะมีมันติดค่อนข้างน้อยนะครับ น่องกับสะโพก ส่วนน้ำชาบูเนี่ยก็นี่ครับ ใช้ยามาโมรินี่ อันนี้เป็นน้ำดำ แล้วก็จะมีไข่อีก 2-3 ฟองนะครับ อันนี้เป็นมื้อเย็น เห็นว่าคือไม่ค่อยมีตัวคาร์โบไฮเดรตนะครับ ไม่ค่อยมีแป้ง แต่ว่าก็จะกินเป็นผัก แล้วก็เป็นแบบ ติดมันอย่างเงี้ย กินไขมันหลักๆนี่ก็คือโปรตีนกับไขมันที่ผมกินนะครับ ส่วนคาร์โบไฮเดรตเนี่ยผมก็กินเนี่ยกล้วยลูกนึง แอปเปิลลูกนึงประมาณนี้นะครับ ต่อวันช่วงนี้ก็จะกินคาร์โบไฮเดรตน้อยหน่อย เพราะว่า ไดเอทนะครับ ควบคุมน้ำหนักไปด้วย ถามว่าใส่หมวกทำไมนะครับ เอามาติดไมโครโฟน <laughs> คือถ้าไม่ติดไมโครโฟนเนี่ย มันต้องถือไง แล้วพอถือไมค์มือนึง มันก็ทำกับข้าวไม่ถนัดนะครับ ผมจะย่างแบบว่าข้างละประมาณนาทีนิดๆ ต้องการแบบว่า ค่อนข้างจะไปทางมีเดียมแรนะครับ เกลือพริกไทยก็โรยตอนทำเลยครับ แต่ว่าเดี๋ยวตอนใกล้เสร็จเนี่ย ผมจะใส่เนยไปด้วยให้มันหอมหน่อย โหเราเปิดเตาแก๊สนี่คือแบบโคตรร้อน เหงื่อเยิ้มแน่นอน ใส่ผงกระเทียมนิดหน่อยนะครับขี้เกียจตำกระเทียม จริงๆเขาใส่ไอ้กระเทียมเนี่ยเป็นลูกลงไปเลยนะครับ จริงๆถ้าจะให้ดีนะผมลืมวันนี้ถ้าจะให้ดีคือ จี่ข้างละประมาณนาทีนิดๆแล้วก็เอาด้านที่เป็นไขมันอะลง ให้ตัวมันมันไหม้นิดนึง ใส่ไปพริกไทย เกลือ แล้วก็เนยครับ เนยก็ปาดเอาประมาณ เกือบช้อนโต๊ะ ผมกะกะเอานะครับ ใส่อีกนิดนึง จีมันนิดนึงนะครับ โอเค ผมเคยแล้วย่างประมาณแบบ3 นาทีอ่ะ มันสุกไปหน่อย อันนี้อยากได้แบบว่ามีเดียมแร แล้วก็จะพักเนื้อไว้นะครับจะพักเนื้อไว้ประมาณ10 นาที 5-10 นาที ให้น้ำในเนื้อเนี่ยมันไหลกลับเข้าไปหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดาวไข่ต่อเลยเนี่ยน้ำมันที่เป็นเนยมันเนื้อเนี่ยพอดาวไข่แล้วมันจะแบบพอดีหอม โอ้ไข่แตกอีก ไม่เป็นไรนะครับเราถ่ายกันเรียวๆไม่เน้นสวยงาม ไข่ไก่เนี่ยถ้ามันหลายวันหน่อยซื้อไว้นานนะครับพอมันตอกแบบไข่มันเหลวไงนิ่มเลย ก็เดี๋ยวพักเนื้อไว้สักประมาณแบบ5-10 นาทีแล้วก็ค่อยมาหั่นนะครับตอนนี้น้ำในเนื้อมันกำลังแบบออกมาระหว่างรอหั่นเนื้อครับก็ต้มกาแฟกัน กาแฟผมชงกินเองครับเกือบทุกวัน อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องอะไรไม่รู้ว่าเครื่องเป็น ต้มกาแฟ เป็นแบบหม้อ moka pot จำชื่อได้แล้วนี่ก็เป็นฟิลเตอร์ก็ใช้กรองตรงนี้ครับ ฟิลเตอร์ต้องใส่น้ำหน่อย นี่แปะฟิลเตอร์เปียกน้ำมันจะแปะง่าย เนี่ยพอแปะฟิลเตอร์ปุ๊บก็หมุน เสร็จเรียบร้อยครับอาหารมื้อแรกวันนี้นี่เป็นไงดูน่ากินปะ เนื้อก็จะมีความแบบว่าแดงๆข้างในนิดนึงนะครับ เห็นไหม เป็นแบบ medium rare กินกับอะโวคาโดแล้วก็ไข่3ฟองนะครับที่เห็นนี่ก็จะเป็นกาแฟใส่นมอัลมอนด์นะครับใส่นมอัลมอนด์ประมาณ100 ml ผมไม่ได้นับแคลนะครับปัจจุบันแต่ว่ากินสารอาหารประมาณนี้ที่มีตัวโปรตีนเป็นหลักนะครับแล้วก็มีไขมันที่ไข่แดงอะโวคาโดแล้วก็เป็นไขมันจากเนื้อแดงพวกนี้นะครับมากินได้นะครับเดี๋ยวชิมเนื้อแบบ เปล่าๆก่อน เข้าใจแล้วว่าทำไมคนในกลุ่มแบบ ชอบเนื้อพิคันย่ากันคือมันนิ่มครับ เนื้อมันนิ่มแล้วก็มีอัตราส่วนเนื้อกับมันเนี่ยไม่มากเกินไปเห็นไหม คือถ้าเป็นเนื้อแบบ เนื้อแดงเยอะๆครับอย่างบางส่วนที่เป็นแบบว่า พวกเนื้อสะโพกอะไรเงี้ยบางทีนะชิ้นหนาๆเนี่ยเหนียว แต่มันอยู่ที่การย่างด้วยแหละอยู่ที่การย่างด้วยถ้าย่างนาน <laughs> แบบ ย่างนานแบบข้างละ5 นาทีอ่ะผมเคยอ่ะ คือมันเลยเลเวลแบบ well done ไปแล้ว well done คือแบบว่าสุกแบบแข็งเลยอ่ะ <laughs> มันมีมีมอะไรนะที่เคยผมเคยเห็น เลย well done ไปคือ congratulation <laughs> คือแบบว่าสุกแบบ แข็งแข็งกินฟันแตกอ่ะ <laughs> เดี๋ยวผมจะลองจิ้ม ตัวของไอ้ซอสบาร์บีคิวของ McCormick ดู อันนี้ซื้อมาใหม่นะครับเป็นแบบ vintage smoke อันนี้มันเป็นซอสหมักซอสจิ้มได้หมดเลยนะ ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งพอ อันนี้ก็เป็นมีน้ำตาลเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ผมกินคาร์โบไฮเดรตน้อยไงคือพวกซอสพวกอะไรพวกเนี้ย จิ้มได้เลย เป็นข้อดีเหมือนกันนะคือแบบเห็นปะ มันก็ไม่ได้คลีนซะทีเดียวนะ แต่อาหารน่ะ มันเป็นแบบว่า ออร์แกนิกอะไม่แปรรูป แต่อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะที่อยากทำไดเอทแบบอย่างเงี้ยแบบ low carb แล้วก็กินเป็นแบบเหมือนกึ่ง carnivore diet ก็คือกินเนื้อเป็นหลักแล้วก็มีไขมันสูงไม่ใช่คีโตนะครับเป็นแบบ high fat high fat high protein อยากกินแบบเนี้ย ผมแนะนำว่าให้ ศึกษาเรื่องของการกินโปรตีนต่อวันก่อนว่า เราต้องการโปรตีนเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ นะครับ อย่างของผมตอนนี้ผมใช้เกณฑ์อยู่ประมาณแบบ 1.5 ถึง 2 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลแต่ผมไม่ได้นับแคลอรี่นะผมแค่ ดูให้แบบสารอาหารทั้งวันมันครบนะครับ มีตัวโปรตีนเป็นเบสหลักแล้วก็มีไขมันที่มันดีนะครับ เนี่ยไขมันอื่นที่ผมกินเสริมก็น้ำมันมะกอกแบบกินสด เนยถั่วแบบ healthy หน่อยเนี่ยนะครับของยี่ห้อโครเนี่ยแต่ว่าผมแนะนำว่าใครที่ชอบกินถั่วต้องระวังหน่อยนะครับเนี่ยพวกเม็ดมะม่วงอะไรเงี้ยบางทีนะเราหยิบ เพลินเลยทั้งวันกินหยิบนิดหยิบหน่อยวันวันหนึ่งกินไปกี่กำมือก็ไม่รู้อย่างของผมเนี่ยผมจะแบ่งปริมาณชัดเจนว่าวันหนึ่งเนี่ยของผมอยู่ที่ไม่เกิน2ฝ่ามือนะ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะครับฝ่ามือนึงเนี่ยมันประมาณ30กรัมนะ เนี่ยประมาณเนี้ย ฝ่ามือ มันไม่รู้เห็นเปล่า เห็นไหมครับ อ๋อ เนี่ยประมาณเนี้ย หยิบกะกะเอาลองชั่งดูก็ได้นะครับใครมีตาชั่งก็ลองดูว่า30กรัมมันประมาณเท่าไหร่ของฝ่ามือเราแต่มันจะอยู่ระยะประมาณเนี้ย30ถึง40กรัม อย่าหยิบเอาเรื่อยๆนะครับต้องระวังเพราะว่า มันมีพลังงานค่อนข้างเยอะ เนี่ยอย่างถั่วเงี้ยเวลาผมจะกินผมก็ อ่ะ กินมื้อหนึ่งหยิบมาถ้าเกิดว่าเฮ้ยมันน้อยไปหรือมันมากไปไม่แน่ใจผมก็จะแบบไปเทใส่ตาชั่งลองวัดดูคร่าวๆนะครับเนี่ยมันบอกว่า30กรัมเนี่ยให้พลังงาน190แคลนะครับพอๆกันเลยพอๆกับเม็ดมะม่วงพอๆกับอัลมอนด์บางคนคิดว่าเฮ้ยกินไขมันเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนก็หยิบเพลินเลยหยิบเพลินเลยคือจริงๆอ่ะร่างกายเราก็ต้องการไขมันเป็นพลังงานเหมือนกันนะครับแต่ก็ต้อง balance ให้ดี ว่าเราจะกิน diet รูปแบบไหนคือถ้ากินแบบ high carb ตัว fat ก็ต้องน้อยนะคือกินแป้งเยอะแต่ fat น้อย แต่ส่วนตัวผมที่ผมปรับมาไดเอทกินแบบนี้เพราะผมรู้สึกว่า ผมอยากกินให้มันแบบสบายๆขึ้นก็เลยแบบ กินข้าว กินแป้งจากพวกข้าวพวกอะไรพวกนี้น้อยลงแล้วก็ กินเป็นไขมัน ไขมันเป็นหลักนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกว่าผมไม่ได้ตัดแป้งซะทีเดียวนะครับยังมีกินผลไม้มีกินกล้วยหอมมีกินแอปเปิลเพราะว่า เรายัง weight อยู่ weight สร้างกล้ามเนื้ออยู่นะครับ weight แบบไม่ให้กล้ามเนื้อหายแล้วก็ควรจะมี carb แบบ ไว้หน่อยไม่ได้ตัดซะทีเดียวนะผมไม่ได้ตัด carb ซะทีเดียวใครที่ชอบแบบไปคีโตแบบ จัดเต็มเลยก็เอาเลยครับเต็มที่แต่ว่าสำหรับ ผมนะผมคิดว่าถ้ายัง weight อยู่คาร์โบไฮเดรตก็จำเป็นนะครับแต่ก็ไม่ต้องการแบบกิน อะไรเยอะเกินไปทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ไดเอทมันอยู่ที่ไลฟ์สไตล์ เพราะว่าถ้าเราไปดูนักกีฬานะ นักกีฬาเขาก็จะกินแป้งกินข้าวกิน ขนมปังกินคาร์โบไฮเดรตเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะไม่งั้น นักกีฬาที่อยากเป็นนักกีฬาวิ่งอย่างเงี้ยนะครับเขาต้องการพลังงานที่เป็นรูปแบบที่ใช้ได้เร็วพลังงานจากไกลโคเจนพลังงานจากน้ำตาลที่เอามาใช้ได้ทันทีเนี่ย เขาก็ต้องกินตัวคาร์โบไฮเดรตเป็นหลักนะครับจะให้เขามากิน ตัว fat เนี่ยก็จะค่อนข้างใช้พลังงานได้ช้านะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาศึกษาเรื่องของสารอาหารนิดนึงว่าเอ้ยตกลงแล้วเนี่ยเราชอบไดเอทแบบไหน แต่ว่า ทุกๆไดเอทนะครับผมจะบอกว่าอย่างว่า ยังไงโปรตีน ต้องมี โปรตีนเนี่ยคือ base หลักของทุกไดเอทเลยครับเพราะว่ากล้ามเนื้อของเราต้องการการซ่อมแซมนะต้องการการเผาผลาญต้องการใช้พลังงานในการย่อยพวกโปรตีนเนี่ยสูงนะครับเพราะฉะนั้นทุกไดเอทเนี่ยไม่มีไดเอทไหนขาดโปรตีน จะ มีโปรตีนแบบมากหรือน้อยเนี่ยแต่อย่างน้อยคือมีโปรตีนยืนพื้นไว้ก่อนนอกนั้นเนี่ยตัวคาร์โบไฮเดรตตัวไขมันเนี่ย มันปรับเปลี่ยนกันได้ แต่ถ้าถามผมนะการกินแบบ high fat เนี่ย มันเพิ่มกล้ามได้ไหมมันเพิ่มได้แต่มันช้านะครับมันเพิ่มแบบต้องใจเย็นๆเพราะว่า มันจะไม่เหมือนตัวคาร์โบไฮเดรตเห็นไหมคนที่เป็นนักกล้ามนักเพาะกายเนี่ยเขาจะเล่นกับปริมาณคาร์โบไฮเดรตค่อนข้างเยอะเพราะว่าคาร์โบไฮเดรตสร้างกล้ามได้เร็วจริงครับ ผมค่อนข้างแน่ใจว่ามันดีกว่า fat นะถ้าเราจะเน้นแบบสร้างกล้ามเนื้อนะก็ค่อยๆปรับดูครับ เราไม่ต้องมาถึงแบบว่า ปรับแป้งแบบไม่กินแป้งเลย อะไรประมาณนั้นผมอยากให้ลองแบบว่าปรับ carb ไปทีละถ้าเราวัดเป็นนะไปศึกษานะครับอาจจะปรับ carb กินจากตอนแรกเริ่มต้น diet มาจาก200กรัม 2-3 สัปดาห์ปรับเหลือ150เหลือ100กรัมอะไรประมาณนี้เหลือ50กรัมแต่อย่าลืมนะครับสารอาหารทุกสารอาหารต้องมีโปรตีนยืนพื้นเพราะไม่งั้นถ้าเรากินน้อยเราจะมีปัญหาเรื่องระบบเผาผลาญนะ อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับพูดมากพูดเยอะแล้ว <laughs> ขอตัวไปกินข้าวให้หมดก่อน <laughs> เจอกันนะครับเจอกันวันพรุ่งนี้ พิคันย่ามัน the best จริงๆสวัสดีครับ